ไม่ได้เกี่ยวเลยครับว่าจะต้องเขียนระบุว่าเออห้ามตีอ่าตีได้เมื่อไหร่ก็ได้อันนี้ไม่เกี่ยวเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะทุกแก๊งเขาก็ทำหมดตีจบปุ๊บเฮ้ยวันที่ยี่สิบห้าเหลืออีกห้าวันแล้วค่อยมาตีคืนอย่างนี้มันไม่ได้ครับอันนี้ถือว่าเป็นช่องโหว่ที่เราไม่ได้เขียนแต่ผมมองว่าเรื่องแบบเนี้ยเป็นเรื่อง basic พื้นฐานของเอ่อแก๊งทุกแก๊งเขารู้กันอยู่แล้วครับ อันนี้คุณจะเหลี่ยมไม่เหลี่ยมอันนี้ผมไม่รู้แต่อันนี้ในในอันนี้เป็นความคิดของ ที ซี
ได้ข้อสรุปแล้วนะ
อยู่เขาโคตรเข้มเลยนะลุง
ครับผมข้อสรุปว่าไงครับ
อ่าเลือกข้อหนึ่งครับคืนรถ
อยู่นู่นอยู่นู่นเขาโคตรเข้มเลยนะอยู่นู่นอ่ะเขาโคตรเข้มอ่ะ
ก็จบเรื่องนะครับ
ใช่ครับ
ผ่อนคลายไง
แล้ว LK จะเอาสูตรเลยป่ะครับ
ฟังใกล้ๆก่อนไม่ได้ยิน
เอ้ยกูจะหาไม่เอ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 าหาเลยวะ
ดีเฮีย เอาไหมมึงเนี่ยเอาไหม
พี่ชายพี่ชาย ชาย เขาก็สูตรเลยอะครับ
คุณ
โอ้
เอาสูตรเลยไหม
เอาครับเอา
อ่าโอเคนั่นก็คือเดี๋ยวคือลด แล้วก็จบเรื่องตรงนี้ไป ทั้งสองฝ่ายโอเคไหมครับ
โทษทีติดหาไปหน่อย
เรื่องของอะครับพี่นะ
เรื่องของก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรครับก็คือเคลียร์ทุกอย่างครับ
ย้ำเรื่องโปรเทคไว้ด้วยนะ
ก็เป็นตามที่ตกลงไว้กับสโนเบลเมื่อกี้เบลมันพูด ข้อเสนอก็คือคืนรถเสร็จปุ๊บแล้วทุกอย่างที่เคยติดค้างกันทั้งหมดเคลียร์หมดเลยไม่มีการเสียเงินไม่มีการตีไม่มีการเอ่อเสียบัตรประกัน
โอเค
ตามนี้
สามสิบล้านกู
พี่ชายอย่างนี้อย่างนี้ต้องมีเรียกแท็กแล้วพี่ชายเชื่อผม
นะครับ อ่ะ ตามนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงนะครับพอดีว่าวันนี้ต้อง กราบขออภัยทุกคนเลยนะครับเพราะว่า ที ซี ทำงานผิดพลาดนะครับอันนี้เรายอมรับ นะครับเพราะว่าเราพูดไม่เคลียร์นะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่มันควรจะเกิดขึ้นนะครับ การจบ story เนี่ยอันดับแรกเลยนะครับมันคือการทาง ที ซี จะเป็นคนถือสัญญาถูกต้องไหมว่าจบยังไงอะไรเท่าไหร่ ยกตัวยกตัวอย่างอย่างเคสนี้เลยนะครับคือ LK เนี่ยมาขอจบกับ DG ซึ่งข้อตกลงก็คือสามสิบล้านกับบัตรประกันแปดสิบใบใช่ไหมแล้วกำหนดการจ่ายคือวันที่เก้าอันนี้คือถูกต้อง นะครับถ้าเกิดว่าคุณจะมาซื้อเรื่องใหม่เนี่ยคุณก็ต้องจ่ายเงินก่อนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นน่ะมันก็ถือว่าคุณน่ะ จะแหกกฎสัญญาของ ที ซี ไม่ได้เกี่ยวเลยครับว่าจะต้องเขียนระบุว่าเออห้ามตีตีได้เมื่อไหร่ก็ได้อันนี้ไม่เกี่ยวเพราะไม่อย่างนั้นน่ะทุกแก๊งเขาก็ทำหมดตีจบปุ๊บเฮ้ยวันที่ยี่สิบห้าเหลืออีกห้าวันแล้วค่อยมาตีคืนอย่างนี้มันไม่ได้ครับอันนี้ถือว่าเป็นช่องโหว่ที่เราไม่ได้เขียนแต่ผมมองว่าเรื่องแบบเนี้ยเป็นเรื่อง basic พื้นฐานของเอ่อแก๊งทุกแก๊งเขารู้กันอยู่แล้วครับ อันนี้คุณจะเหลี่ยมไม่เหลี่ยมอันนี้ผมไม่รู้แต่อันนี้ในในอันนี้เป็นความคิดของ ที ซี นะครับอันนี้คือสิ่งแรกสองคือคุณต้องต้องจ่ายเงินจ่ายเงินก่อนเสร็จปุ๊บคุณสามารถตีได้เลยอันนี้คือไม่ผิด นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าจะมาเหลี่ยมเรื่องแบบเอ่อ เวลา เราตีก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้นะครับอันนี้คือ ที ซี ตัดสินผิดพลาดเองเพราะว่าก็ไปรับไปรับปากว่าเออสามารถตีได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้มันคือสิ่งที่ถูกต้อง นี่คือเราพลาดเองนะครับ ก็ทำให้ทางทั้ง ดี จี ทั้ง LK เสียผลประโยชน์ไปนี่ขอขอขอโทษด้วย
ขึ้นมา
นะครับ อ่ะมีใครติดใจอะไรอีกไหม ที ซี จะเขียนให้เคลียร์ไปเลยนะครับ จะได้แบบเข้าใจกันทุกคน
พี่มันอุ้มผมพี่พี่มันอุ้มผมพี่งัดเลยพี่เชื่อผม เงินร้อยล้านกับแท็กอีกสามสิบพันพี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวรอเขาคุยจบก่อน
ดีจีไม่มีครับพี่
เดี๋ยว รอคุยข้อผิดพลาดที่เขาทำเสียให้เราอะ
ก็สรุปตอนนี้นะครับ จักรพรรดินี่ไม่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขารีใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยว ดี จี คืนรถนะครับ แล้วก็สัญญาที่ติดหนี้กันทั้งหมดเคลียร์หมดเรื่องที่ผ่านมาเคลียร์นะครับ ไม่สามารถเอามาซื้อเป็น story ต่อไปได้อีก นะครับ แล้วก็ณตอนนี้ทั้งสองแก๊งผมถือว่า เคลียร์ทุกประเด็นไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า ทั้งสองคนนะก็เหมือนต่างคนต่างเสียผลประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้ protect ทั้งสองแก๊งคนละสิบห้าวัน นะครับ ไม่ว่าจะด้วยแก๊งไหนมาตีก็ตามนะ อันนี้คือผมจะให้ protect ไปเลยทั้งสองแก๊งเท่ากัน นะครับ หลังจากนี้ถ้าคุณจะซื้อเรื่องก็ต้องเป็นเรื่องใหม่ที่เป็นใหม่จริง ๆนะครับอ่ะดีจีครับคืนรถ LK เรื่องครับ
ยังครับ
คืนเลยครับคืนเลย
สองเจ็ดศูนย์ชิ
เดินเป็นพระเอกเลยนะไอเนี่ย พี่ส่งพี่พี่เป่าแล้วนะพี่
สองเจ็ดศูนย์
มาจัดมาจัด
เราจะลบนะครับพี่
เก็บรถด้วยนะพี่เก็บรถด้วยนะเก็บรถกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวกูไปเก็บ
หา
ลบเด้อ
หาน้อง
โอเคเราเจ็บสุดลุง
ไม่เป็นไร
โอเคครับแยกย้ายครับจะขอโทษขอโพยกันหน่อยไหม
น้องดีจีขอโทษครับ
โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
ขอโทษครับขอโทษเหมือนกันครับ
ขอโทษนะ
ขอบคุณดีซีด้วยครับขอบคุณดีซีครับขอบคุณดีซีครับ
ครับ ขอบคุณดีซีด้วยครับ
ขอบคุณครับ
หาน้อง
ดีจีครับเดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อยครับดีจี
ร้อยลูกไม่ได้เฮียอะไรเลย
นะนะครับ
ว่าไงว่าไงว่าไง
คือฝั่งดีจีได้ไปแค่สิบห้าวันเองเหรอครับ
ก็มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้เสียไง
เหมือนตัดจบใช่ไหมครับ
ใช่มันคือการตัดจบ คือกูจะมา protect มึงเยอะกว่า LK ก็ไม่ได้นะเว้ย
เธอไม่พอใจ
ว่า protect อันเก่าของ LK คือสี่สิบห้าวันครับนะ
ไม่ก็ เพราะว่าเขาแพ้ไง เขาแพ้แล้วเขาเสียแปดสิบใบ เขาเสียแปดสิบใบแล้วก็เสียเงินสามสิบล้านเลยต้อง protect เยอะ แต่ตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยคือเขาไม่ได้แพ้แล้ว แล้วมึงก็ไม่ได้แพ้ แค่มันเหมือนแบบจบเรื่องอ่ะเข้าใจไหม คือมันไม่ได้มีใครแพ้ก็เลยให้ protect แค่คนละสิบห้าวันพอ
ทีซีครับ ผมขอถามหน่อยครับ
ว่าไงครับลุง
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าอันนี้โมคะถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
และเงินที่ผมเสียไปเข้าแก๊งอ่ะ
สามสิบล้านอะครับ
อันนี้ทางทีซีก็ต้องขอโทษด้วยครับ
ฮะ
แค่นี้เลยครับได้แค่นี้จริงๆครับ
น้ำตาไหลอ่ะแจ็คน้ำตาไหลอ่ะ
คือคือก็คือ ที ซี ต้องยอมรับครับว่าเออวันนี้ทำงานผิดพลาดครับบางทีมันอาจจะแบบมีปัจจัยหลายอย่างทำให้ตัดสินใจไม่ค่อยดีครับ
เอาอย่างนี้ไหมครับผมผมผมแบบคำขอโทษมันแบบดูน้อยไปอ่ะเอาเป็นว่า ที ซี ไปใส่แบบผ้าขาวม้าได้ไหมครับทุกคนเลยอ่ะอะไรประมาณเนี้ย
ถามเลยครับถามคนอื่นเลยครับ
อะไร
คำขอโทษไง
อะไรขอโทษ
ขอโทษมันก็ต้องมี
อะไร เดียวเลย
บทลงโทษหน่อยหรือเปล่าผ้าขาวม้า
ขอโทษร้อยครั้งอ่ะขอโทษร้อยครั้งอ่ะดิ
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
มาแก้งานครับผมมาแก้งาน
อ่ะอันนั้นคุณแก้งานแต่ว่า ที ซี ก็ต้องรับหมดไงถูกต้องปะล่ะคำขอโทษมันมันใครใครมันก็พูดได้อ่ะแต่แค่คุณใส่ใส่ใส่ผ้าขาวม้าอะไรประมาณนี้ในร้านค้า มันก็คงไม่เยอะเท่าเกินสามสิบล้านผมหรอกมั้งเอาจริงๆอ่ะ
แล้วก็ไอเนี่ยพี่ไอที่พี่บอกว่าเดี๋ยวจะได้ของชดเชยนี่เดี๋ยวพี่จะแจ้งให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่เดี๋ยวรอผมได้เหรียญก่อน
ทำอะไรอยู่ดีครับพูดไปงั้นแหละ
ใช่
แต่ให้มาเป็นเหรียญครับเหรียญมันใช้คราฟของคราฟอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูจำนวนก่อนว่าผมได้
เพราะผมเคยบอกพี่ไปแล้วใช่ไหมว่าบอกว่าสองวันปะปะที่ผมบอกว่าฝั่งพวกผมเสียไปยี่สิบห้าบวกอะพี่
ใช่ใช่บอกมาแล้วครับ
ใช่ใช่เพราะผมก็คุยกับพี่ตลอดถูกไหมครับ
ครับ
ก็พอเด็กสิบห้าวันใช่ไหมพี่เริ่มเริ่มวันนี้หมดถึงวันไหนครับพี่
สิ้นเดือนพอดีครับสามสิบเอ็ด
ครับโอเคครับพี่
ไอ้ขอโทษนะเว้ยดีจีอันนี้มัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับนะไม่เป็นไรครับ
แล้วกูแบบก็คงให้อะไรชดเชยไม่ได้เพราะไม่งั้นมันจะเอียงไปทางมึงเลยอะ
แม็กกาเลนไหมครับนะสักวัน
ไอ้ได้อันนั้นได้อันนั้นได้อันนั้นส่วนตัว
สักสิบห้าวันอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไปไปไหนก็ไปไป
มึงให้ระหว่างนี้ให้ทำอะไรน้าเขาเดินเหรอ
โอ้โห
จริง
รถมีเป็นโกดัง
พลาดจริงแต่ว่าแต่ว่าอันนี้อันนี้แบบว่าขอพูดในนอกฐานะ ที ซี นะ คือสมมุติว่าอันนี้คือกูอ่ะคิดมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำหรือเปล่า คือเขาอ่ะแค่รอแค่รอวันที่จะมาจ่ายแล้วก็เอาคืนเว้ยเพียงแต่ว่าอันนี้ที่สิ่งที่มึงเสียไปเลยอ่ะแต่มันไม่ควรเสียนะ ก็คือในระยะเวลาที่เขาเก็บตังค์มาจ่ายมึงอ่ะมึงอาจจะรวบรวมคนได้แล้วพอถึงวันนั้นอ่ะมึงก็จะมีกำลังทรัพย์ในการสู้กับเขาอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่กลายเป็นมึงไม่ได้ผลประโยชน์ตรงนี้คือทางเราอ่ะพลาดจริงๆนี่คืออันนี้กูก็ฟังมานะว่าแบบเออเขาเออแบบอาจจะตัดสินใจผิดพี่โนหรือแดนนี่อะไรเงี้ยบางทีแบบปัญหาหลายอย่างมันลุมเข้ามาเว้ยบางทีทำเขาแบบอาจจะคิดไม่ละเอียดเข้าใจไหม อันนี้อยากอยากอยากจะให้เข้าใจด้วยแล้วก็เอ้ยขอโทษจริงๆอยากอยากให้รับขอโทษไปนะ
ไม่เป็นไรได้ครับได้ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับนะไม่เป็นไรครับ
นั่นแหละตามนั้นเลยถ้ามีอะไรก็มารายงานได้แต่ส่วนไอ้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเรื่องที่แบบว่าตีนอก ที ซี อะไรนะที่มึงพูดอะ ที่มึงบอกกูกูงงนะกูยังงงอยู่เลยตอนนี้อธิบายให้ฟังหน่อยดิ
เขา ไม่รู้
อยู่เขาก็ไม่รู้อ่ะผมก็งงเขายื่นเรื่องนอก ที ซี เข้ามาตอนนั้นอ่ะ ว่า
เขาบอกว่า ที ซี ไม่เกี่ยวแล้ว
แล้วแล้วแล้วทำไม ที ซี ถึงไม่เกี่ยวอ่ะนี่
ไม่ตอนตอนนั้นมามีมีพูดว่าอ่าถ้าจะตีตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงเขาจะจ่ายอ่ะเขา ที ซี บอกว่าจะไม่รับผิดชอบความเสียหาย
ถ้าตีจนยังไม่ถึงวันจ่ายอะนะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ไม่ได้ดิ
ไม่นะเท่าที่ผมคิดอ่ะคือเขาจะตีแบบว่านอก ที ซี อ่ะจนแบบว่าผมยอมไปเองแล้วผมต้องไปจ่ายเขาแล้วเขาจะเอาที่ผมจ่ายมาจ่ายผมอีกทีหนึ่ง get ปะ
อ่าฮะเอาโอเค
เออประมาณนั้นอะ
ฟังนะ ถ้าเขาตีนอก ที ซี ตีได้ แต่ถ้ามึงไม่เอาด้วย มึงก็มาบอก ที ซี ไง มันก็เข้า ที ซี แล้ว
ยืน
งงไหม
ไม่งงไม่งง
มันบอกแล้ว
ต้องยินยอมทั้งสองฝ่ายดินอกที
เออ มึงมึงจะแบบไปให้เขาเออมาตีนอก ที ซี ได้ไง มึงก็มึงก็ต้องแบบ ถ้ามึงไม่เอา มึงก็แค่มาบอก ที ซี แค่นั้นเอง ที ซี จะเป็นคนเข้าไปกี่เออ ประมาณนั้นถูกต้องผมก็เลยงงว่ามันไม่เกี่ยวกับ ที ซี ได้ไงวะ
ไม่เป็นไรครับนะ
มันมันจบไปแล้วไม่เป็นไรครับ
โอเค กูว่าเนี่ยอันนี้คือเต็มที่แล้วเว้ย
อันนี้คือทุกอย่างนี่คือล้างล้างไปหมดแล้วใช่ป่ะนะ
ล้างเลยล้างเลยเคลียร์แบบเคลียร์เลยแต่สูตรมันก็ไม่ได้คืนแค่นั้นเอง
เอาไปไงวะเกะกะเอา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 รับของอะไรอ่ะ
ฮะ
มันคืออะไรมันคือรับของอ่ะอะไรวะ
ไม่เป็นไร
ไม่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 ต้องพี่ เอา
อะไร
พี่กดวาง
กดวางไม่ได้แล้วกูคือรับของอะไรวะเรื่องกูเบิกอาหารกูอยู่ในไหนวะเนี่ยช่างมันครับช่างมันกลายเป็นชีเปลือยเลยโอเคหนึ่ง เอ็ม จุดแปดกูโอเคเลย
ห้ามเอาไปเล่น story
แล้วเปลี่ยนสีได้ไหมครับ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
กลับมาสีเหลือง
ขอบคุณครับนะกระเป๋าสี่ห้าศูนย์ครับ
อะไรอ่ะ
กลัวคันไหนให้มึงดีวะ
โอ้เหลือเยอะซะด้วยเขามีคันอื่นให้ด้วย
เอาเจ็ดสองศูนย์ไว้แล้วกัน
ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็เขาก็ยังอยู่ในเมืองเฮ้ยขอบคุณพี่บายร้อยบิตครับของครับ
เลขอะไร
อย่างน้อยเขาก็ยังอยู่ในเมืองอ่ะก็ไม่เป็นไรช่างช่างเขาให้เขา
เรากลับกันดีกว่าป่ะพี่
ขอบคุณครับ
กี่วันนะ
เอาเอาเอาที่น้าให้ดีกว่าครับ
วันสองวันปะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
โอเคเบอร์เบอร์อะไรวะชิบะกูยังไม่มีเบอร์มึงเลยมึงมึงส่งมาส่งข้อความมาดิส่งข้อความมาเก้าเก้า
พี่พี่มีพี่มีพี่มีผมผมผมขอคุยหน่อยได้ไหม
ว่าว่า
ขออนุญาตนะครับ
เรา เราควรจะไปขอ
มีอาหารขายไหมอ่ะ
ใช่ใช่ว่าจะคุยเรื่องเงินอ่ะว่า
เรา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 ควรจะไป
คุยกันเอง
ขอโทษเขาเรื่องนี้นะเพราะว่าผมเข้าใจนะเว้ยว่าเขามาช่วยมันมันเขาเสียตังค์ฟรีอ่ะสามสิบเอ็ม
เนี่ยเราเราเราคุย
มีมาม่าหรือมีอะไร
มี
เสร็จแล้วไปดิ
เปิดหน้าทีซีเลยแล้วกันเปิดเลยแล้วกัน
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคครับ
เปิดพิจารณ์ไหม
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับพี่
พี่ไปได้ไหม เจ เค อะ
เราควรจะไปขอโทษเขานะ
ไปไปไปแต่กูขอเนาะไปเจอลงกระดาษได้ไหมกูไม่ไหวแล้ว
เจอบ้านไหม
เจอบ้านก่อน
เนี่ยกระดาษก็ได้พี่
เออกระดาษง่ายดีแล้วเฮียมึงถอดเสื้ออย่างนี้เลยเหรอ
เราเสียแล้วไงเราเสียแล้วไง
นานทีนานที
รออะไรอ่ะ
อันนี้เขาจะเห็นรอยสักของตัวเอง
เดี๋ยวเขาหาว่ากามอีกเฮ้ยเอ้ยแต่ละคน
จะสอนตั้งแต่เขาให้ออกอะไอ้เหี้ย
มีรถกลับด้วยได้มุ้ย
ขึ้นมาขึ้นปกติ